นับสามพี่น้องเอา หมานหมานเบิ่งแน่เบิ่งเต้นมานี่ แน่เบิ่งเต้นแน่เบิ่งเต้นตึงตะเลงแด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 งตะเลง คงว่าเก้าโมงเลยเนาะ เก้าแล้วยังโมโมงก็ยังบ่นับเด้ ผู้ขากระใจสิขาดคือการอยากนับ พอมันมีธุระไปสองหม่องคุณมือนี่ งานทั้งสังคมหมู่พวกทั้งบันเดือ มันได้ยินว่าน่ะสาวตายอีกบาดนี้ ซุ่มอยู่นี่มันเยื่นทุกคนเด้อพี่น้องจะเผาตาย สองพันหกร้อย ขึ้นไปยังตาย เหลืออีกสามสิบห้าปีอดเอาผมนี่ละ สองพันหก นั่นบ้านเมืองเฮาสิสงบสุขเดี๋ยวนี้ สองพันห้าร้อย โลกาวิวัฒน์ จังได้กับวุ่นวายอยู่คือเก่าจนกว่าจะฮอดพศสองพันหกร้อย เหลืออยู่หนึ่งนาทีพี่น้อง ให้มันตึ๊บหาศูนย์สักวันเอ้ย ตึ๊บเก้าสักวันผมจังสิ ละลายหน้าโทรศัพท์ นั่นนกมาสัญญาณอะไรเห็นบอลน่ะหมานทุกคนมันบางงัวกับหลังดู มันมีสัญลักษณ์อยู่เด้น่ะบริวารเจ้าแม่น้องสะค้ำเด้หันน่ะ เจ้าเคยเห็นอยู่บ่หัน อันนี้เวลา แปดจุดห้าเก้าจุดห้าเก้าจุดห้าเก้า จะเตรียมบทเตรียมกันแล้วแต่เด้ใกล้ละ หมู่วานตึงตั้งตึงตั้งอยากยืนเบิ่งอยู่กันสิเป็นหยังที่นายคำเปลี่ยน งมฟัง บอมันยั่วกัน เปิดเพลงแล้วแต่วาสนานี่ เขาเขาจ่าสี่ปาก นับหนึ่งพี่น้อง นับหนึ่งแล้วได้นี่ นับสองพี่น้อง เดี๋ยวไปซื้อยาสูบกันตั้งสิมานับสาม นับสามพี่น้องเอา หมานหมานเบิ่งแน่เบิ่งเต้นมานี่ แน่เบิ่งเต้นแน่เบิ่งเต้นตึงตะเลงแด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 งตะแดงแดงแดง แดงตะเลงแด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 งตะเลงแดงแดง แดงตะเลงแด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 งเนี่ยเอา โอ้สะดุ้งสีส้มนี่คือบ่ได้ประกาศว่าสะดุ้งสีส้มโอ้สีหยัง สีชมพูวะนี่ อยู่ในประกาศว่าสะดุ้งธรรมดาเนี่ยเหรอคือมีสะดุ้งสีชมพู ไม่หยัง ห่างสูงสูง เอาเอามาเด้อพี่น้องเด้อสุคนเด้อ เจ้าแม่น้องสะค่ำเอาให้มันเพิ่มปริมาณขึ้นเด้อป่าช้าเฮา เป็นชื่อเป็นเสียงเป็นนาเป็นตาลงลำลงเลี้ยนเป็นนาเป็นตาสอท่อลิงสอท่อหนูสอท่อป่อง สอท่อบทุสอท่อ ล่องเลี้ยงเพิ่นบ่มาหยุ่งน้ำดอกเพิ่นยานเพิ่นหลุด เพิ่นญาติเพิ่นหลบเพิ่นมาเอาอยู่บ่อยู่บ่ว่าสั่นผู้บ่เต็มร้อยยังมาเขากุมกับนายมืดผมว่าต้องใจกว้างๆเอาหมานหมานเด้อพี่น้องเด้อท่านผอ.เบิ่งแน่นั่นผลงานเฮานั่น พี่นาฟ้าไม่บัตรละสามร้อยหนองกว้างกว่านี้ เอาเล็งเล็งพี่น้องครับเล็งเล็ง แหนี่ผมว่า ต้องใจเย็นเด้อมือนี่แหต้องใจเย็น อ่าชาวบ้านห้าวนี่มันสิพ่อไม่ ต้องคอยใจเย็น สะดุ้งเครื่องก็สร้างแหยังปวดพวกกันแล้วไปไปไป ไปผู้ใดแต่งตัวที่ดูดีแน่นะไป ไปตัวที่พ้น ไปร่วม กิจกรรมท่องเรียนร่วมเป็นประมุขประธานพิธีเปิดไป พันแสง ลิงบ่ต้องไปลิง ลิงอยู่ขายบัตร ให้ผู้ดูดีแน่ ไปไปไอ้โทษไปไปน้ำเพิ่นนะ อ่า พุงลูกจะข้าวเอาไว้หันไว้น้ำประวิตร โชคหมานเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเนาะ สะอ่อนอยู่นั่นละผู้ผู้หมาน เขาจักซีเด้อพี่นาเด้อ ผมผมสิกำหนดไว้ว่าสะดุ้งนี่ธรรมดาก็ให้เป็นธรรมดาอีหลีเด้อ นะครับ ผมสิบอกขนาดพอเขาก็อยากมีหมู่มีพวกให้ได้น้ำกัน อ่าปีนาสิกำหนดไว้ว่าอาจจะไม่เกินสองเมตรห้าสิบหรือสามเมตรตั้งสินะ นะครับแต่ไผอยากเอาหน่อยก็หันก็บ่ว่าแต่บ่ให้เกิน อ่าหมู่น้ำกันกับสิอิจฉากันเนาะเพิ่นว่าธรรมดากันยังเอาใหญ่มาอีหยังจังสินะเนาะ ไผสิมาซื้อจักจันเขาตึกแห่ เจ้าก็ได้แต่ปิ้งกบใช้เงินข่อยก็ยังบ่ได้ขาย ผู้ใดบ่ลงจับป่ามาซื้อจักจันเด้อบาทสอง อ่าช่วงนี้ผู้ใครสนใจซื้อดอกหาอย่างเดียวกับเสีย ผมกับเสียแห้งบ่ได้เด้เพราะกิจกรรมของโรงเรียน นะครับเบิ่งแย่งกันไปนี่ละ ให้ทุกคนโศกๆมันๆเด้อ ปาดที่โทสะดุ้งบนอากาศได้ นี่คือเสียงพี่น้องทั้งเนี่ย มันสะดุ้งอยู่บ่อันนั้น เอาให้ได้สุขคนนั่นละเจ้าแม่เพิ่นให้ได้สุขคนนั่นละ โอ้ที่แรกว่าให้ไว้ทำความสะอาดไปว่าพากันทำเนาะ นับหนึ่งถึงสามเราจะลงไปปลด เอา ไหนล่ะนายเขาเปลี่ยนเด้ล่ะ เต็มสอบปุ๋ยแล้วบ่ เหี่ยวเหี่ยวใหม่ไหม โอ้ยหักเหี่ยวใหม่นั่นใส่มันยังบ่ได้ย่างขึ้นมาสอบปุ๋ยนั่น หักเหี่ยวใหม่ใส่ มันแห้งแล้วก็ดังไฟเนาะ ท่านนายกอุทัยกับมันหมานเด้อท่านเด้อท่านทีมงานนะให้ได้เมื่อ แจกพี่แจกน้องกิน ขายเอาขึ้นขึ้นกำไรจักสองสามร้อยกับพ่อนอนนะก็แจกไปโฆษณาไปปีนาฟ้าไม่พบกัน มีผู้เห็นปลาบึกจักคนหลับไปนี่